มันต้องมีรุ่นนี้นะครับปืนโฟม M870 นะนี่โอ้โห oh. ครับ6กสิบนัดอันนี้นะแ0ดสิบนัดอยู่ในนี้นะครับคือมันเป็นไนลอนสวยมากเลยครับนะครับเนี่ยนี่ก็น่าจะเป็นเหล็กแบบอลนะูมิเนียมนะนี่ตัวปืนนะครับนี่ลายไม้สวยๆนะครับสวยมากนะงานดีลางนะครับเอาไว้แต่งอันนี้นะแว่นตาหนึ่งอันอันนี้พันท้ายแบบ ยางเนาะเอาไว้รองไหลอันนี้คือเอาไว้ประกอบพันท้ายมันนี่สวยไหมสวยจริงแล้วตัวปืนนี่นะครับตัวปืนมีน้ำหนักนะครับก็เท่าที่ดูในสเปคประมาณโลก,กว่านะครับมันสวยจริงแล้วมีรางติดข้างบนด้วยนะ ก็ยังให้ตัวเสริมตรงนี้มาที่ตรงนี้ด้วยแล้วไกปืนก็จะเป็นแบบมีสีเนาะออ,ออกส้มส้มสีส้มส้มหน่อยเที่ที่ป้อนปอกกระสุนยอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นเหล็กนะครับโมเดลแปดเจ็ดศูนย์ตรงนี้นะครับสวยๆเลยนะครับมันของมันต้องมีลมา์กิ้งนะครับนี้น่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งตับหนึ่งด้วยนะเหมือนของจริงนะครับด้านตูดด้านท้ายนี่เป็นเหล็กเอาไว้สําหรับใส่พันท้ายแล้วก็น็อตยึดนะครับ เรียบร้อยละนะครับง่ายๆนะครับเบิเ๊บเอิ้บย่างเป๊ะฟิลลิ่งการใส่นี่เวลามันเซียดเข้าไปอะ่ะจังหวะการคัดปอกมาแล้ว ไวโอลินเอาไวโอลินอย่างนี้แล้วกันหนึ่งลูกนะครับเฮ้ยอ๋อต้องกดเข้าไปให้มันล็อกอ๋อแต่ระวังนิ้วเราหน่อยละกันนะครับถ้าใครไม่ได้ใส่ไอตัวถุงมือนะครับอ่อเฮ้มาสนุกตรงนี้นครับทุกคนมันต้องมีอ่ะปุนลูกซองแบบของเล่นนะเจ็บแล้วนะขึ้นลําก่อนอ่ะ Lalu kau <laughs>